ค่ำวันที่ 30 เดือน 1 2567 ค่ะ เข้ามาเจอเบอร์ชัวร์นี้ค่ะ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองจะมีการจัดโปรโมชั่นเป็นแบบรายสัปดาห์ ตกเที่ยวละ 25 บาท ราคาเหมาจ่ายอาทิตย์ละ 250 ได้ 10 เที่ยว มารอดูกันว่าวันที่ 1 กุมภาจะเป็นอย่างไร ทุกคนดูคืนนี้ไว้ คืนวันที่ 30 เดือน 1 2567 และก็มารอดูวันที่ 1 กุมภาด้วยกัน ฝั่งที่จะไปลาดพร้าว มีรถเข้ามาค่ะ 1 ขบวน ตอนนี้ที่สถานีหัวหมาก ผู้โดยสารก็โล่งเลย ไปแล้วค่ะ ฝั่งลาดพร้าว
จะมาถึงในอีก 30 วินาที
เข้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าบ้านด้วยกัน
กรุณารอคำแนะนำเพิ่มเติม
ทุกคน
อีกสักครู่ท่านจะได้รับ
สายสีเหลืองเอาอีกแล้ว
Please wait for further instructions.
สัญญาณฉุกเฉินเกิดขึ้นอีกแล้ว
กรุณา
อันนี้คือจับกล้องแน่นมาก
อีกสักครู่ท่านจะได้รับความช่วยเหลือ Please wait for further instructions. Assistance will be arriving shortly.
เหมือนอยู่บนทางลูกรัง ก็เกิดเหตุการณ์ก็ต้องมีสติค่ะ
อีกสักครู่ท่านจะได้รับความช่วยเหลือ Please wait for further instructions. Assistance will be arriving shortly. ช่วยเหลือ Please wait for further instructions. Assistance will be arriving shortly. ศรีอุดม
รถเข้าที่สถานีศรีอุดม ลงค่ะ ลงอีกแล้ว สถานีศรีอุดมเหมือนเดิม YD 130 ตอนนี้ก็พากันลงจากขบวน ออกจากขบวนแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบ น่าจะที่เก่าเวลาเดิม อีก 5 นาทีค่ะ ขบวนใหม่จะเข้ามา ตอนนี้ผู้โดยสารก็ยังรอขบวนถัดไป ถ้าราคาปกติคนแบบนี้ถือว่าใช้บริการเยอะค่ะ แต่ถ้าโปร 25 บาทต่อเที่ยว ไม่รู้ว่าถ้าเกิดปัญหาแบบนี้จะเป็นอย่างไร ขบวนใหม่เข้ามาแล้วค่ะ ขบวนนี้ก็ขอให้ได้เข้าบ้าน วันนี้ถือว่าคนเยอะ
สีเหลือง
ศรีลาซานค่ะ ตอนนี้ 2 ทุ่มครึ่ง
Please mind
ขบวนที่ขึ้นมาก็จะเป็น YB 127 ไปสำโรง ตอนนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือในขบวนตลอดเวลา วันนี้เท่าที่ขึ้นมารถไฟฟ้าสายสีเหลืองมีผู้โดยสารเยอะค่ะ มารอดูกันว่าวันที่ 1 กุมภาจะเป็นอย่างไรบ้าง ก็ขอให้แก้ปัญหาได้โดยเร็วค่ะ ให้ทุกคนดูชัดๆ อีก 10 นาที จะมีรถอีกขบวนเข้ามา
ช่องว่างและพื้นทางระหว่างชานชาลาบางคูคต
ที่กำลังเข้ามาก็มาจากฝั่งหัวหมากค่ะ หรือฝั่งลาดพร้าว
Is train platform.
ก็ขอให้แก้ไขได้โดยเร็ว เพราะว่าวันที่ 1 กุมภาก็จะมีการทำโปรโมชั่น ขบวนนี้ไม่มีคนเลย ผู้โดยสารก็ทยอยขึ้นเรื่อยๆ คืนวันที่ 30 ค่ะ เดือน 1 2567 ได้ลงฉุกเฉินอีกแล้ว 10 นาทีค่ะ ที่ยืนรออยู่ตรงนี้ YM17 สัญญาณปิดประตูแล้วค่ะ
ผู้โดยสารโปรดทราบเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณเปิดประตู
สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ มารอดูกันว่าวันที่ 1 กุมภาสายสีเหลืองจะเป็นยังไง ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ